สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับส่วนทาง Channel YouTube ก็จะเป็นการเอาคลิป นะครับของการไลฟ์สดนี้นะครับมาถ่ายทอดให้ท่านฟังนะครับวันนี้วัน พฤหัสที่สิบเก้ามกราคมนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็ต่อเนื่องเลยนะครับ คือทำคลิปต่อเนื่องเพราะอย่างที่ผมแจ้งกันในหลายๆคลิปแล้วว่าผม คือ แรงขอกันเข้ามาเยอะเพราะนั้นก็ต้อง ทำทุก เรียกว่าอะไรนะ <laughs> ทำทุกวันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าไม่ติดธุระอะไรก็ทำทุกวันแต่วันนี้ทางชั้นเรียนต้องขอกราบขออภัยนะครับเพราะว่าผมเข้ามาก่อน เพราะว่า สวัสดีครับ สวัสดีทางชั้นเรียนนะครับ ที่ผมเข้ามาก่อนเพราะว่า เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ คุณนายนะครับคุณแม่ผมอยากจะท่านอยากจะเสริมสวยนะครับก็เลยไปส่งท่านท่านบอกว่าเสร็จกี่โมงถามว่าท่านมาเสร็จกี่โมงท่านหกโมงไหมท่านก็บอกประมาณนั้นก็เลยคิดว่าเออไม่น่าจะทันเดี๋ยวเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับเพราะเตรียมเนื้อหาอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็เลิกจากที่ทำงานก็ถึงบ้านพอดีแล้วเมื่อกี้ก็แวะส่งท่าน นะครับก็เลยจะมารีวิวเลขกลุ่มนี้นะครับกลุ่มห้าสี่หกหนึ่ง นะครับให้ทุกท่านได้ รับชมรับฟังกันนะครับใครที่ไม่สะดวกหมายถึงว่าดูใน YouTube แล้วมัน แล้วไม่สะดวกนั่ง นั่งดูผมพูดนะก็ ก็คิดว่าเป็นการเขาเรียกว่าพอดแคสต์แล้วกันนะครับฟังฟังผมก็ได้ไม่ต้องมองหน้าผมก็ได้นะครับเปิดฟังกันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ครูเอกนะครับเพราะว่ารีวิวหมายถึงว่ายอดวิวหรือว่ายอด เวลาในการรับชมนะครับมันก็จะส่งผลถึงรายได้ของผมทาง YouTube ด้วยนะครับก็ แนะนำว่าถ้า เพื่อเพื่อเป็นการสนับสนุนครับไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องอะไรก็ได้ก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับ <laughs> แล้วก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับห้าสี่หกหนึ่งผม ตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่าวิเคราะห์ให้ลงตัวเพราะฉะนั้นจุดเด่นของเลขกลุ่มนี้สำหรับผมผมจึงมองว่ามันอยู่แถวท้ายๆ แนวคิดการปฏิบัติการตัดสินใจอะไรของเขาเนี่ยอยู่แถวท้ายๆคือถ้าเป็นสี่ตัวท้ายผมส่วนตัวนะผมชื่นชอบเหมือนกัน แนวทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นพูดถึงที่มากันก่อนนะครับของเลขกลุ่มนี้นะเลขกลุ่มนี้มาจากเลขคู่ที่มันมีสามคู่ด้วยกันก็คือห้า สี่บวกสี่ หกบวกหก หนึ่งมีสามคู่นะท่านใดต้องการที่จะนะครับ ไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับพวก ห้า สี่ สี่ หก หก หนึ่ง เนี่ยก็ไปดูที่คลิปเลขคู่ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะแยกอีกให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยกลายเป็นกลุ่มเลขสามตัวก็สามารถเข้าไปชมได้ที่กลุ่มเลข ห้า สี่ หก แล้วก็ สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก หก สี่ ห้า หรือว่า สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก ก็ได้นะครับเป็นการดูการขยายความของเลขกลุ่มสี่ตัวนี้นะครับส่วนเลขกลุ่มสี่ตัวนี้ที่ผมจะรีวิวก็จะเป็นลักษณะของการเข้าเข้าตำแหน่งเข้าตารางในชั้นเรียนจะมีนะครับส่วนในช่อง YouTube ก็ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวของตำแหน่งอะไรพวกนี้ก็ก็ ลองติดตามนะผมเปิดรับสมัครในช่วงเดือนเมษายนนะครับอ่ะโอเค พอห้า สี่ หก หนึ่งเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า มันดูโดดเด่นในช่วงท้ายนะในช่วงท้ายๆมาดูวิธีคิดวิธีการตัดสินใจแล้วก็ สิ่งที่เขาลงมือทำในในลักษณะของเลข เลขกลุ่มนี้นะครับ ก็ผมก็สรุปมาคร่าวๆให้รีวิวให้ฟังกันดังนี้ก็คือ เลขกลุ่มนี้นะครับ พอมันมีหกหนึ่งท้ายเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในแนวคิดของตัวเองนะครับหรือว่าแนวทางที่เป็นตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงนะเขามีความชัดเจน ชัดเจนในสิ่งที่เขาจะตัดสินใจเพราะลงท้ายเขาเป็นเลขหนึ่งไงเพราะนั้นตัวตนเขาเขาเป็นมาว่าถ้าเขามองอะไร หรือเขาตัดสินใจจะทำอะไรมันจะเกิดขึ้นแบบนั้นมันจะเป็นแบบนั้นแล้วข้างหน้าเป็นหก หกเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่มีจินตนาการค่อนข้างดี มีมองภาพรวมภาพอะไรได้เก่งเพราะนั้นไม่ไม่แปลกใจเลยที่เลขกลุ่มเนี้ยในในเลขคู่เนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นเลขของการคิดวิเคราะห์ แต่ว่าพอมันอยู่ยิ่งไปอยู่ตำแหน่งท้ายแล้วเนี่ยยิ่งเป็นการคิดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางของเขาเอง แต่โชคดีที่ว่ามันไม่ใช่หกท้ายมันเป็นหนึ่งท้ายเพราะฉะนั้นแนวทางนั้นมันจึงไม่ได้หลากหลายไม่ได้แบบ เยอะแยะมากมายแนวทางมันชัดเจนว่าฉันจะทำแบบเนี้ย เขาก็จะค่อยๆคิดค่อยๆคำนวณว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาตัดสินใจไหม เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะในการจะลงมือทำอะไรหรือตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็มักจะมองว่าถ้าสิ่งนั้นมันคุ้มค่าถ้าสิ่งนั้นมันทำแล้วฉัน ฉันได้รับฉันโอเค เขาทำตัดสินใจทำเลยนะครับไม่ช้านะคนเลขเนี่ยคนบอกว่าว่าไม่ช้านะครับ ไม่ช้าแต่ว่าถ้ามันไปอยู่แถวแถวอันนี้ผมอธิบายกับเลขหกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยถ้ามันอยู่แถวกลางกลาง กลางขึ้นมาสักตัวที่ กลางกลางอ่ะกลางเบอร์ อันนั้นอาจจะช้าเพราะจะเป็นคนที่ ทำงานค่อนข้างจะให้มันออกมาดูดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะนั้นมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าเป็นท้ายๆนะถ้าเป็นหกหนึ่งสำหรับผม ตัดสินใจถ้าเป็นเฉพาะหกหนึ่งนะหนึ่งหกอีกเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าเป็นหกหนึ่งความตัดสินใจคือเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาก็ตัดสินใจเลย ทำแบบนั้น แล้วเขาจะเป็นคนที่ตัดเรื่องที่เขาไม่ต้องการออกง่ายมาก เพราะเขาเป็นเลขหนึ่งไง เออเชื่อมั่นว่าเออมันต้องแบบเนี้ยเท่านั้น ถ้าตัดแล้วก็ตัดเลยไม่เอาไม่สนใจแต่มันจะช้าที่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องที่เขาตัดใจแล้วเขาเลือกแล้วว่าจะเอาทางเนี้ย เขาจะปูเส้นทางในไอเดียของตัวเองขึ้นมาว่าฉันจะทำแบบนี้ให้ได้มันจะต้องออกมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไอ้ช้ามันไปช้าในการตัดสินใจในลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ลักษณะของการคิดว่าจะต้องได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองอยากได้เนี่ยยังไง เขาจะค่อนข้างจะรี วิเคราะห์ออกมาว่าสมมุติว่าสมมุตินะเขาอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งเขาจะซื้อมันได้ยังไงเขาตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อคันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยรุ่นเนี้ยราคาเนี้ย เขาจะ ดีเทลในหัวออกมาเลยว่า จะต้องซื้อตอนไหนจะต้องเก็บเงินยังไงซื้อที่ไหนซื้อกับใครซื้อยังไง นึกออกใช่ไหมครับมันจะมีเป้าค่อยๆเขาจะค่อยๆวางแผนทีละ step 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 ในหัวตัวเอง นะมันจะเป็นแบบนี้ความช้ามันอาจจะเกิดจากการแบบนี้แต่ว่า เรื่องที่ว่าตัดสินใจจะซื้อไหมเขาซื้อไปแล้วนะ มันซื้อแน่ๆนึกออกใช่ไหมเหมือนว่าเราจะทำเรื่องนี้เราทำแน่ๆ แต่การที่จะได้ทำเรื่องนี้ตอนไหนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขาคิดพร้อมหรือยังนะครับเขาจะค่อยๆคิดออกมานะครับพอมันแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเขาคิดออกมาแล้วเนี่ยว่าจะทำสิ่งใดสิ่งนั้นนะ เขาสามารถถ่ายทอด สิ่งที่เขาจะเป็นให้คนรอบข้างเรารู้ว่าอ่าฉันจะซื้อรถคันนี้นะด้วยวิธีการแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ด้วยขั้นตอนแบบนี้แบบนี้นี้นะอันนี้คือส่วนตัวของเขานะแต่ถ้าลองคิดดูนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องงาน ถ้าเกิดเป็นเรื่องงานสมมุติว่าหัวหน้าให้งานมาสมมติลูกน้องนะหัวหน้าให้งานมาลักษณะแบบนี้แบบนี้ เขาจะวิเคราะห์แล้วว่าโอ้ เออผมจะอธิบายก่อนว่าถ้าเกิดเราเป็นลูกน้องเนี่ย เราคนที่เป็นห้าสี่หกหนึ่งนะก็ตัดสินใจแล้วว่าจะทำงานบริษัทเนี่ยเพราะฉะนั้นงานทุกอย่างที่เขาทำที่บริษัทนี้คือเขาเลือกมาแล้วว่าจะทำที่นี่เพราะงั้นงานทุกอย่างมันจึงไม่มีการเกี่ยงว่าไอ้เนี่ยมันคิดช้า คือเขาทำแน่นอนกับงานที่เขาเลือกเหมือนตัวเขาอ่ะเป็นคนเลือกงานแล้วว่าจะทำที่นี่ทำแบบนี้ทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลางานมาเขาก็วิเคราะห์ได้เลยว่าอ๋อจะทำแบบนี้ปัญหามาไงเขาก็รู้เลยว่าจะต้องเจออะไรบ้างประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นบางคนเวลาที่ไปเจอคนเลขนี้แล้วตัดสินใจเร็วกลุ่มเนี้ยแล้วตัดสินใจเร็วเอ๊ะมันเร็วได้ไง ในหนังสือบางตำรายังบอกว่าเออหกหนึ่งมันต้องช้าเลยมันต้องคิดช้าเลย เนี่ยอย่างที่ผมบอกให้ฟังรีวิวให้ฟังว่าเออมันอาจจะไม่ช้าเพราะเหตุนี้ไงเพราะเขาเลือกมาแล้ว ยกเว้นกรณีที่อยู่เฉยๆเนี่ยแล้วมีเรื่องมาให้เลือกเนี่ยอันนี้อาจจะช้าเพราะว่าเขาต้องมานั่งนึกว่าฉันชอบอันนี้หรือเปล่าวะ ถ้าฉันชอบฉันถึงจะเลือกแต่ถ้าฉันไม่ชอบปล่อยไปใครจะเลือกก็เลือกไปมันจะกลายเป็นแบบ นั่นไปเลยไม่สนใจเลยอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้พอมาต่อเรื่องของพอเขาคิดแล้วเขาจะทำในเรื่องงานที่เขาได้รับมาเนี่ยเขาเป็นคนที่กลับจะวางงานวิเคราะห์งานทุกอย่างได้อย่างลงตัว ผมว่าเลขกลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากพวกที่มันมีห้าหก ห้าเก้าเท่าไหร่ แต่ค่อนข้างจะชัดเจนที่ว่าทำแน่ๆ ทำไอเนี้ยแน่ๆจบแน่ๆไม่มีการค้างคาไม่มีการต้องไปแก้ตรงนั้นตรงนี้ต่อคือเขาพยายาม วิเคราะห์ปัญหานั้นแก้ปัญหาในตัวสายงานของเขาให้ออกมาดูดีดูน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานกับคนเลขเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราเป็นหัวหน้าเขาหรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไว้ใจคนคนนี้ว่าคนคนนี้ พางานหรือพาชิ้นงานหรือปัญหาภาระงานอะไรต่างๆเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี นะนี่คือลักษณะของคนที่เป็นกลุ่มเลขนี้นะครับถามว่าคิดเยอะไหม ก็พอสมควรนะแต่ไม่ถึงกับเครียดมากเพราะเขารู้ว่าแนวทางมันต้องทำอะไรก่อนหลัง เขาจะยึดแนวนั้นเลยเขาจะไม่เขาจะไม่ดีเทลยิบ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 แบบแบบเลขเจ็ดนะมันจะไม่เหมือนกันเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดถึงแม้จะเป็นธาตุเดียวกันก็ตามธาตุไฟเหมือนกันก็ตามแต่ว่า ความหมายพื้นฐานของเลขหนึ่งคือเลือกมาแล้วว่าจะต้องทำแบบนี้ นะเลือกหยิบมาสักอย่างหนึ่งแต่เลขเจ็ดนี้ก็ทำทุกอย่างมันก็จะต่างกันตรงนี้นะครับพอมันเป็นกลุ่มนี้ก็เลย ผมมองว่าถ้าเป็นเรื่องของการตัดสินใจ วิธีการถ่ายทอดวิธีการทำงานของเขาอ่ะดูน่าเชื่อถือดู มีเขาเรียกมีความหนักแน่นมีความมุ่งมั่นในตัวที่จะทำงานแน่นอนแต่ถ้าใครมองว่าเอ๊ะมันจะต้องแบบสบายๆหน่อยนะอะไรอย่างนี้มีความยืดหยุ่นหน่อยกลุ่มนี้ก็ถือว่ายืดหยุ่นพอสมควรนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาที่เขาถ่ายทอดไอเดียของเขาไปให้คนอื่นรับรู้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างแบบคนอื่นเข้าใจอ่ะ คนอื่นจะยืดหยุ่นจากวิธีที่เขาถ่ายทอดจากวิธีที่เขา อธิบายว่าเออฉันจะทำแบบนี้แบบนี้นะคนอื่นจะรู้สึกโอเคโอเคได้แต่ถ้าคนอื่นต้องการแบบไอ้ตรงนี้ฉันไม่เอาเลย คือเขาก็จะ เขาก็จะมองว่าโอเคมันเข้าล็อกกับเขาตรงไหนหรือไม่เข้าตรงไหนเขาก็จะปรับตรงนั้นเลย แล้วก็คือจบตรงนั้นนึกภาพออกใช่ไหมครับผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะ แต่ข้อด้อยก็คือด้วยการที่เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เวลาที่จะคุยกับใครเนี่ย ถ้าต้องการเปลี่ยนความคิดเขานะ อันนี้จะยากแบบเปลี่ยนเลยเปลี่ยนพลิกไปเลยอันเนี้ยไม่ชอบจบ เขาจะมีหงุดหงิดในใจว่าเฮ้ยโอ้โหคิดมาขนาดนี้แล้วไม่เอาเหรอครับอะไรเงี้ยประมาณถ้าเป็นลูกน้องนะแล้วหัวหน้าบอกไม่เอาไม่ชอบแบบที่คุณคิด อันเนี้ยมันจะรู้สึกขัดมาก จะขัดมากๆนะครับอันนี้ก็คือจุด drop นิดนึงคือรู้สึกขัดใจมากๆแต่ถามว่าถ้าเป็นลูกน้องแล้วแก้ได้ไหมก็อาจใช้เวลาหน่อยเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องทำในแนวทางของเขาอาจจะแบบ แก้ให้ยังเป็นแนวทางของเขาอยู่แล้วแนวทางที่ร่วมกับสิ่งที่หัวหน้าขอมา ด้วยอะไรซึ่งต่อไปแบบพอมันแก้เสร็จปุ๊บอาจจะแบบไปขัดกันอีกระดับหนึ่งก็ได้อันนี้วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะมันแล้วแต่สายงานใครจะเจอยังไงนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าด้วยความเชื่อมั่นของเขาบางทีมันอาจจะมีขัดใจกับผู้ใหญ่บ้างนะครับแต่ด้วยที่ว่าเขาเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างจะ เห็นภาพอะสร้างภาพได้แบบไม่ใช่ว่าสร้างภาพดิ ลงมือปฏิบัติอย่างมีหลักมีมีเหตุมีผลแล้วก็มีหลักการที่ชัดเจนและมีแนวทางที่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้ เพื่อนร่วมงานสบายหัวหน้าสบายนะครับ ก็เป็นเลขที่ขยันอยู่พอสมควรนะระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ขยันปรี๊ดแบบเลขพวกมีเลขสามเลขเจ็ดอะไรพวกนั้นนะเอออันนั้นอาจจะปรี๊ดหน่อยแต่นี่คือ ก็อยากทำให้ได้ตามที่ต้องการไว้อะไรประมาณนี้นะครับเวลาอยู่ท้ายๆนะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือด้านหลังเนาะด้านหลังของเลขคู่นี้แต่ อีกอีกกลุ่มอีกถ้าเกิดไปอยู่ด้านหน้าจะเป็นยังไงแต่ผมมองว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ย ก็ดูดีนะเขาเปิดหน้าเป็นห้าสี่ใช่ไหมห้าสี่เป็นคนที่ภูมิฐานดูน่าเชื่อถือแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ยิ้มแย้มอยู่พอสมควรมีคนที่ยิ้มแย้มแบบแต่แบบยิ้มแบบ เขาเรียกว่าอะไรยิ้มได้ออกดูร่าเริงแล้วดูสดใสอยู่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้เกินเลยจนกระทั่งแบบว่า ดูแบบ คล้ายๆเป็นพนักงานต้อนรับอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่คือก็ยิ้มปกติเหมือนคนปกติสามารถงานอะไรมาหรือว่าเจอผู้คนก็พบปะยิ้มตามปกติตามกาลเทศะนะครับอันนี้คือข้อ บุคลิกที่เกี่ยวกับการเข้าเข้าถึงผู้คนนะผมว่าแบบนี้ดีเป็นพนักงานต้อนรับก็ได้ในในระดับหนึ่งคือไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบอะไรมากแต่ก็ ถือว่าเอออยู่ในระดับที่ถูกกาลเทศะนะครับ คุยได้สนุกสนานนะครับเป็นคนที่เปิดเวลาถ้าได้คุยกันแล้วเนี่ยมักจะพูดมีหลักมีเกณฑ์ด้วยแต่ก็แฝงไปด้วยคำพูดที่สามารถเข้ากับคนอื่นได้ดีไม่ใช่เป็นคำพูดตึงๆไม่ใช่เป็นการ presentation นะนึกออกไหมเป็นการที่คุย ด้วยหลักของเหตุและผลและคุยด้วยความยืดหยุ่นอยู่พอสมควรเพราะว่ามันมีสี่หกอยู่แถวหน้าๆด้วยมันก็เกี่ยวกับการเจรจาเกี่ยวกับการพูดจาหรือว่าสื่อสารออกมาเป็นภาษาดอกไม้ได้ง่าย นะครับ แต่ว่าที่เด่นกว่านั้นก็คือเขาเป็นคนที่ แต่งตัวดูดีมากเนียบ ถ้าแบบผู้ชายก็เข้าขั้นแบบหล่อเนียบอ่ะเออผู้หญิงก็สวยสะพรั่งสวยพิ้งอะไรเงี้ยประมาณนี้แต่งตัวดีมาก เรียกว่าเหมือน อาจจะเหมือนหลุดออกมาจากนิตยสารอะไรที่มันดู เหมือนผ้านี่เหมือนรีดเรียบเลยอะ <laughs> นึกออกใช่ไหมเออประมาณนั้นน่ะถือถามว่าถ้าคนชอบลักษณะแบบดูร่าเริงดูยิ้มง่ายดูน่าเชื่อถือดูวางตัวดีด้วยแบบสาวออฟฟิศแบบเออเหมือนจะเป็น working woman ส่วนหนึ่งแล้วก็ดูมีความสดใสร่าเริงด้วยอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้หญิงนะครับถ้าชอบสไตล์นี้โอเคนี่ก็ตอบโจทย์ผู้ชายก็เป็นผู้ชายอ่ะแบบอ่าเนี่ยพนักงานออฟฟิศที่อาจจะดูแต่งตัวดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็เป็น ผมว่ามันเป็นเลขของสะท้อนของสายคนทำงานที่แบบว่าเออดึงดูดอยู่พอสมควรนะ เป็นคนวัยทำงานมันมันดูเลขเหมือนกลุ่มคนวัยทำงานที่เอ้ย เราเจอกันแถวสีลมอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมผมไม่รู้จะอธิบายไงผมเคยอยู่แถวนั้นไงก็เลยเอออธิบายให้ฟังก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับบุคลิกภายนอกถ้าชอบนะถ้าชอบนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องหลักๆหน้ากับหลังนะครับส่วนเรื่องเสริมนะครับเรื่องเสริมก็คือเรื่องของ การเงินอ่า ใครเห็นหกหนึ่งก็จะบอกว่าโอ้เลขนี้เก็บเงินอยู่แน่นอน จริงๆก็ใช่นะภาพรวมทั้งเลขอ่า สี่ห้าสี่หกแล้วก็หกหนึ่งเนี่ยผมมองว่ามันจะมีเลขที่จัดการการเงินที่เด่นๆก็มีหนึ่งหกนะเพราะว่า อะไรที่เป็นผลประโยชน์กับตัวเองเขาจะทำให้ดีที่สุดสี่ห้าก็เป็นนักวางแผนที่ดีเป็นคนที่ จัดแจงนู่นนี่นั่นได้ตาม ให้มันอยู่ในกรอบในร่องในรอยได้เก่งนะครับ แล้วก็มีสี่หกที่เป็นเด่นเรื่องของการหาเงินนะครับหาเงินพูดจาเจรจาหรือการเข้าทำงานอะไรต่างๆมีช่องทางในการหารายได้ได้หลากหลายแต่ข้อด้อยก็คือมันก็อยู่ที่สี่หกนี่แหละสี่หกเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้จ่าย คือถ้ามีเรื่องให้จ่ายเขาก็จ่ายอาจจะเป็นเรื่องทั้งส่วนตัวด้วยเรื่องของการทำงานอะไรการตั้งปฏิสัมพันธ์ด้วยก็อาจจะมีบ้างตรงนี้ แต่เนื่องจากว่ามันก็มีทั้งหนึ่งหกและสี่ห้า ก็เป็นในเชิงที่จัดการการเงินได้ดีผมมองว่า ถ้าให้เป็นเชิงบวกของภาพรวมผมให้สักแปดสักเก้าเต็มสิบนะสำหรับเรื่องของการเงินนะสักแปดสักเก้า คือถ้าหาถ้าเรื่องหาผม ผมให้สิบอะเต็มสิบนะครับส่วนเรื่องเก็บเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ให้สักเก้าสักเก้าเต็มสิบเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายบ้างภาพรวมผมให้สักแปดสักเก้าประมาณนี้นะครับในในเรื่องของการเงินเพราะก็ ถ้าจังหวะที่จะหาได้ก็หาได้หาได้ง่ายๆแต่ถ้าจังหวะที่จะต้องเก็บก็ก็เก็บได้พอสมควรก็คือไม่ได้ไม่ได้เด่นปี๊ดเลยแต่ก็เป็นคนที่ดูแล เกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือก็วิเคราะห์ทุกอย่างเกี่ยวกับการเงินน่ะได้อย่างลงตัวรู้ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างแต่ว่ามันจะมีจุดด้อยเกี่ยวกับเลขพวกที่วิเคราะห์เก่งๆเนี่ย มันจะมีจุดด้อยที่ว่าถ้าเขาวิเคราะห์แล้วว่าฉันจะซื้อแน่ๆเนี่ย มันคุ้มเนี่ยเขาจ่ายนะไม่ใช่ไม่จ่ายนะผมจะบอกทุกทุกครั้งเลยว่าเลขเกี่ยวกับการทำงานเลขเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเจอสิ่งที่ชอบจริงๆซึ่งมันอาจจะน้อยมากในร้อยอย่างอาจจะมีแค่อย่างสองอย่างแต่ถามว่าจ่ายไหมจ่ายครับ อย่างเช่นต้องจ่ายเงินกินข้าวเที่ยงอะจ่ายครับไม่ไม่ใช่ไม่จ่ายเงี้ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยเก็บเงินอยู่ไหมเกินอะไรเงี้ยมันก็ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นไงก็เก็บอยู่แต่ก็ต้องจ่ายไม่ใช่ไม่จ่ายนึกออกใช่ไหม อ่าโอเคนะครับส่วนเรื่องความรักอืมถ้าคุณชอบบุคลิกบุคลิกเรื่องนี้โอเคแต่ถ้าคุณไม่ชอบบุคลิกแบบ ร่าเริงสดใสดูวางตัวเก่งนู่นนี่นั่นมันดูคนหนูไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ส่วนใหญ่แล้วเลขกลุ่มนี้แน่นอนครับวางตัวดีแต่งตัวดีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยดูเข้าสังคมได้ด้วย มันเป็นบุคลิกที่ตอบโจทย์อะเกี่ยวกับความรักนะเปิดหน้ามาแบบนี้นะผมว่ามันตอบโจทย์ นะครับ อ่ะถ้าชอบนะเลขความรัก ผมก็โอเคแต่คราวนี้มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่า ไอ้หนึ่งหกเนี่ยมันจะมีคำทำนายที่บอกว่าแต่งงานช้าผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าที่แต่งงานช้าเพราะว่าคนเลขเนี้ยคนเลขหนึ่งหกเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างพิจารณาในเรื่องของคู่ครอง ว่ามันเหมาะสมกับเขาไหม เขาชอบไหมคือถ้าไม่ชอบจริงๆเขาก็ไม่เลือกไงมันไม่เสียเวลาต้องไปเลือกเพราะนั้นแต่ถ้ามันมีเหตุที่ต้องมานั่งเลือกมานั่งพบคนนั้นคนนี้คนนู้น เขาก็เลือกไง <laughs> มันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนึกออกไหมมันอาจจะช้าเพราะเลือกอยู่โดยมีเหตุที่ต้องเลือกไงแต่ถ้า เขาสมมติเขาเป็นคนมีสเปคในใจใช่ไหมแล้วเขาอยากจะเลือก อย่างเงี้ยเขาอยากจะเลือก แล้วเขาเลือกเองเลยมีสเปคแล้วแล้วมันมีคนเข้ามาแล้วพอดีไอ้คนเข้ามาเนี่ยพอดีนะ มีอยู่สิบข้อเงี้ยถูกใจสักแปดเก้าข้อเงี้ยเขาอาจจะเลือกเลยก็ได้เพราะสเปคมันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วเขารู้ว่าอยากจะต้องการแบบนี้อยู่แล้ว มันก็อาจจะแต่งงานเลยก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคบกันเลยก็ได้ อันนี้มันมองได้สองมุมครับมันไม่ใช่ว่าเขาจะเลือกไปทุกคือเขาเลือกนั่นแหละแต่ถ้าเข้ามาแล้วมันใช่ เขาจะโอเคมากแต่ถ้าเข้ามาแล้วไม่ใช่ยังไงเขาก็ไม่เลือกไงมันก็เลยอาจจะนานเพราะแบบนี้ นะครับก็ให้เข้าใจตรงนี้ว่าไม่ใช่ว่าหกหนึ่งจะ เรื่องมากเรื่องเยอะคือมันก็เรื่องมากถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มันก็ต้องเรื่องมากหน่อยดิบังคับให้ฉันจะรับคนเนี้ยก็ต้องพิสูจน์กันหน่อยแต่ถ้าเอ๊ะคนนี้เข้ามาแล้วมันใช่เลยมันพิสูจน์กันได้เลยมันเนี่ยก็โอเค นะครับการนี้ก็แล้วแต่ชอบนะถ้าคุณยังติดเรื่องนี้อยู่นะแต่สำหรับผมผมมองว่ามันแล้วแต่ว่าเราชอบลักษณะของการสะท้อนเลขกลุ่มนี้ไหมส่วนเรื่องอารมณ์ ความโรแมนติกคืออันเนี้ยผมจะอธิบายฝั่งนี้เพิ่มเติมว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกคู่แล้วว่าเขาจะชอบคนเนี้ยจะมีแฟนเป็นคนเนี้ยเขาโรแมนติกนะเขาทำอะไรให้คุณแฟนก็อาจจะเรียกว่า ทุ่มเทก็ว่าได้ถ้าเขาเลือกแล้วนะ อ่าแต่ถ้าเขาไม่เลือกก็อย่างที่ผมบอกถ้ายังไม่เลือกถ้ายังไม่ถึงขั้นตอนนั้นก็ต้องมีแบบว่าทดลองกันหน่อยต้องเออเธอใช่ไหมอะไรก็จะมีแบบนี้ลักษณะความรักมันก็เลยได้เป็นได้ คือถ้าผ่าน ช่วงโปรโมชั่นไปได้ ยาวแต่ถ้าโปรโมชั่นไม่ผ่านโอ้ก็รอนาน นึกออกใช่ไหมถ้าตอนที่กำลังคบกันอยู่เนี่ยกำลังแบบเฮ้ยตัณหาดูใจถ้าคุณกำลังจีบคนเล่นนี่อาจจะนานนิดนึงแต่ถ้าคุณผ่านแล้วเนี่ยยาวครับ ยาวแน่ๆเขาแสดงว่าเขาเลือกคุณแล้วคุณคือคนที่ใช่แน่นอน นะครับความรักก็จะออกประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็โอเคถ้าไม่ชอบก็มองข้ามไปครับดูเลขอื่นไปนะครับกลุ่มอื่นไป โอเคสำหรับเลขกลุ่มนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับ กระบวนความแล้วว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหนอะไรยังไงใครที่ขอเข้ามาน่าจะเป็นในทางชั้นเรียนนะครับก็ลองวิเคราะห์ว่าตรงกับสิ่งที่ตัวเองต้องการไหมเป็นแนวทางที่ใช่ไหมถ้าใช่ก็ ตอบโจทย์เลขนี้ก็โอเคครับแต่ถ้าไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์ ก็ลองมองเลขอื่นที่เรากำลังหาหากันอยู่ก็ได้นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมทั้งทาง Channel YouTube ทางชั้นเรียนที่สำคัญคือทางชั้นเรียนนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดแลเอ้ยกดแล <laughs> ขอไปฝากกดแชร์ <laughs> กดแลจะเอาไลค์กับแชร์มารวมกัน กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับฝากทาง Channel YouTube ว่า เปิดดูหน่อยก็ได้ครับ <laughs> ไม่ต้องกดข้ามมากก็ได้เปิดทิ้งๆไม่เปิดเสียงก็ได้ครับ ก็ให้มันมียอดวิวยอดอะไรเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหน่อยนะครับก็ฝาก เป็นกำลังใจให้คุณครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันพรุ่งนี้ครับจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ